ข่าวช็อกในโลกฟุตบอลไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ตัดสินใจแยกทางกับมาซาทาดะ อิชิอิโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่ เพราะแนวทางการบริหารทีมที่ไม่ตรงกันระหว่างเขาและฝ่ายเทคนิคสมาคม แต่เรื่องราวเบื้องหลังนี้อาจซ่อนความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากกว่าที่เห็นบนผิวน้ำ มาดูรายละเอียดกันให้ละเอียดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จึงเกิดขึ้นและจะส่งผลต่อทีมชาติไทยอย่างไรในอนาคต แต่ก่อนอื่นมาทบทวนเรื่องราวให้ครบถ้วนกันก่อนดีกว่าสมาคม ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาแยกทางกับมาซาทาดะ อิชิอิ ผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ หลังจากที่ฝ่ายเทคนิคได้พิจารณาและติดตามแนวทางการทำงานของเขาอย่างใกล้ชิด พบว่ามันไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสมาคมในเรื่องของการพัฒนาทีมชาติ และนี่คือจุดที่มันน่าสนใจ เพราะสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับวงการฟุตบอลฝ่ายเทคนิคนี้คือคณะกรรมการที่มีหน้าที่ดูแลการจัดการทีมชาติอย่างมืออาชีพ โดยมีผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคนิคการเล่นและกลยุทธ์ต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจสำคัญสำคัญนั่นเอง การประชุมครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานใหญ่ของสมาคม คณะบริหารฝ่ายเทคนิคนำ โดยดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน รองประธานสมาคมปิยพงษ์ผิวอ่อน สมาชิกคณะกรรมการและเอกพลพลนาวีเลขาธิการสมาคมได้นัดพบกับมาซาทาดะ อิชิอิ เพื่อแจ้งการยุติสัญญาจ้างด้วยเหตุผลหลักคือแนวทางการทำทีมในช่วงที่ผ่านมาไม่ตรงกับการประเมินของฝ่ายเทคนิครวมถึงผลงานโดยรวมตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีสถิติชนะเพียง สิบหก จาก สามสิบ นัด หรือคิดเป็นอัตราการชนะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม อัตราการชนะนี้ไม่ได้บอกเล่าทุกอย่าง เพราะฟุตบอลไม่ได้เพียงแค่เรื่องของการชนะหรือแพ้แต่ยังรวมถึงการพัฒนาทักษะของนักเตะการสร้างทีมที่แข็งแกร่งในระยะยาวและการปรับตัวกับคู่ต่อสู้ที่หลากหลายเช่นการเตรียมทีมไทยให้พร้อมสำหรับการแข่งขันระดับโลกที่อาจยากลำบากกว่าเดิม สำหรับแฟนบอลหน้าใหม่ที่อาจสงสัยสถิตินี้ไม่ได้แย่เสมอไปเพราะในบางแมตช์โค้ชอิชิอิสามารถนำทีมไทยเอาชนะทีมระดับภูมิภาคได้อย่างน่าทึ่งแต่มุมมองของสมาคมคือการมุ่งเน้นการพัฒนาทีมชาติให้ก้าวหน้าในทุกด้านไม่เพียงแค่ผลลัพธ์ในสนามเท่านั้นและนี่อาจเป็นจุดที่มันกลายเป็นประเด็นถกเถียงได้ บางคนอาจเห็นว่าโค้ชอิชิอิทำได้ดีพอสมควรโดยพยายามนำเทคนิคการเล่นแบบญี่ปุ่นมาปรับใช้กับนักเตะไทยแต่ฝ่ายตรงข้ามอาจโต้แย้งว่าทีมชาติไทยต้องการแนวทางที่ตรงกับบริบทวัฒนธรรมและสไตล์การเล่นในเอเชียมากขึ้นคุณคิดอย่างไรก่อ หารับเปลี่ยนโค้ชแบบนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่ออนาคตทีมชาติหรือเป็นการสูญเสียโอกาสในการพัฒนาที่ดี สมาคมย้ำว่าพวกเขาขอขอบคุณมาซาทาดะ อิชิอิและทีมงานโค้ชทั้งหมดสำหรับความมุ่งมั่นและการทุ่มเทในการยกระดับทีมชาติไทยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมารวมถึงอวยพรให้พวกเขาเดินหน้าประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพต่อไปซึ่งเป็นการแสดงความสุภาพและขอบคุณอย่างเหมาะสมในวงการกีฬาและนี่คือจุดที่ทำให้สมาคมดูเป็นองค์กรที่มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ส่วนการเดินหน้าในอนาคตฝ่ายเทคนิคสมาคม จะดำเนินการคัดเลือก และพิจารณาหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ โดยเร็วที่สุดเพื่อรักษาความต่อเนื่องในการเตรียมทีมชาติก่อนเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สำคัญยิ่งสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้ฟีฟ่าเดย์คือช่วงเวลาที่ทีมชาติจากทั่วโลกได้รับอนุญาตจากฟีฟ่าทากลางเพื่อจัดการแข่งขันระหว่างประเทศ โดยไม่กระทบกับตารางลีก ในประเทศนั่นคือเหตุผลที่ทีมชาติไทยจะต้องใช้โอกาสนี้เตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อรักษามาตรฐานการเล่นและพัฒนาทักษะให้แข็งแกร่งขึ้น โปรแกรมแรกคือการเปิดบ้านอุ่นเครื่องพบกับสิงคโปร์ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นแมตช์อุ่นเครื่องที่ดีในการทดสอบความพร้อมของทีม หลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากนั้นก็เดินทางไปเยือนศรีลังกาในศึกคัดเลือกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นัดที่ ห้า เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอเชียนคัพเป็นการแข่งขันฟุตบอล ระดับทวีปเอเชียที่สำคัญมาก เพราะมันเป็นโอกาสสำหรับทีมชาติไทย ในการพิสูจน์ตัวเองกับคู่ต่อสู้ชั้นนำ และอาจเป็นทางเข้าสู่เวทีโลกได้ในที่สุดแต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจ ถ้าการเลือกโค้ชใหม่ ไม่ตรงกับความคาดหวังทีมชาติ ไทยอาจพลาดโอกาสในการสร้างประวัติศาสตร์ในทัวร์นาเมนต์นี้ ในภาพรวมการตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทาย ในการบริหารทีมฟุตบอลระดับชาติ โดยเฉพาะในการหาสมดุลระหว่างความคิดเห็นของโค้ชและนโยบายของสมาคมแต่คุณล่ะคุณเห็นด้วยกับการแยกทางนี้หรือไม่ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับทีมชาติไทย หรือเป็นความผิดพลาดที่อาจส่งผลร้ายในอนาคต มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ อาจมีมุมมองที่น่าสนใจที่คุณและผู้อ่านคนอื่นๆ จะได้เรียนรู้จากกันและกัน